ไป
ป่ะ
ถ้าคนเดินจริงๆก็ สองวัน
อืม
ตรงนี้มันอยู่ระหว่างแม่แม่ประดวนกับ
บ้านมาม่า
ครับที่ข้ามแล้ว แม่ประดวนกับไอเนี่ย ห้วยแล้วห้วยปงลึก
เอ่อไอ้นี่ห้วยอะไรเนี่ยแม่น้ำเพชรป่ะ
นะ นี่แม่น้ำเพชรนี่ ที่นู่นก็เป็นห้วยปงลึก
เลยเบรกไม่ไปโดนอาชีอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เอ้ยแม่ประดวนอะ
อะท่า
แม่ประดวนอะนู่นข้างล่างนู่นเออ
ท่าน้ำนะ ข้างล่างอีกไกลไหม
ไปไกล
อืม
อันนี้เราข้ามไปนี่ก็แม่ประดวนแล้ว ข้ามไปซิกนี่เพราะว่าเออเพราะว่าแม่ประดวนมันขึ้นมา
ข้ามภูเขานี่นะ มั่นไปถูกไหม
นะ
แถวนี้เดินถูกไหม ทะลุหมดแล้วนะ
ซิกนี่มัน ซิกนี่มันต้องหาคนน้ำไปซิกนี่มันก็ไม่เข้า
มั่นไม่ค่อยได้เดินมาสิ ไปอยู่ที่อื่นซะหมด
มันเข้าเข้า เข้าช่องนู้น
ช่องนู้น
ช้อนช้อนในนั้นก็มีอะ
เพราะบ้านเกิดต้นน้ำเพชรอะ
ใน ในมาม่าและ
แต่มาหลังๆนี่
ในฮอมาม่าเออ
อุทยานเขาห้ามเลยที่ไม่อยากออกไปไหน
อื
อยู่บ้านแล้วดีกว่าทำไร
ม อืม และมั่นทำข้าวด้วยป่ะ
ไม่ได้ทำ เพราะว่ามันเกิดที่ฝนครับปีนี้นะคำนวณเองด้วยนะ
อืม
แรง แรงกว่าปีที่แล้ว
ปีนี้นะ
อ่า เออพอดีทหาร ครับ รับรู้
หลวงพ่อให้มาช่วยหุงข้าวใช่ไหม พ่อพามาหุงข้าว
ปีนี้ปีนี้ทั้งปีทำให้ท่านผมต้องอยู่กับสะพานตลอด
น้ำมันลึกมันต้องใช้
อืม
สัญญาปีหนึ่ง
ปั๊มปั๊มปั๊มแรงดันสูง
สะพานตัวนี้นะ
ไอ้ปงลึกบางกอยนะฝั่งนู้นบางกอยใช่ป่ะ
เจ๊ เจ๊บางเออพงลึก
ฝั่งนี้ปงลึก
ต้องเล่นปั๊ม ปั๊มชัก
เขาไม่ได้เอาช่างข้างหลังมาเอาช่างที่เรียนมาหัดกับไกลให้ชาวบ้านที่นี่มีรายได้ไง
อืม
สิ่งนี้ก็เหมือนกันก็ชาวบ้านทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้วก็มาหัดปลูกเล็กปลูกอะไร
มันเป็นหัวหน้าช่าง
ตอนนี้เป็น
ผู้
ต่อ
โฟร์แมน
ต่อจากหัวหน้าข้างล่างอีกทีนึง
พูดเรื่องอาชีพพูดเรื่องปัญหาของ แหล่งน้ำหน่อยดิ
ทีนี้ปัญหาแหล่งน้ำมันเกิดยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวที่เขายังไม่ได้นั่นเลยยังไม่
อ๋อ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ
ดินฟ้าอากาศแต่มันเดี๋ยวนี้มันตกไม่มันไม่ปกติเหมือนสมัยก่อนใช่ไหม
เอาแล้วแต่ก่อนไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน เกิดอะไร ดินฟ้าอากาศนั้นมันฝนตกไม่เหมือนก่อน
มันตกไม่เหมือนก่อนมันตกไง
อันนี้ลองดูที่จริงๆก็เดือนห้าไม่น่าตกนะ
ฮะ
ไม่น่าตกอ่ะ
อ่าแล้วมันไม่ดีอะตกตอนนี้
มันจะไปแรงเอานู่นแปดเก้าปีเนี่ย
รอ
แล้ว สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยมันฝนจะไม่ตก
แปดเก้าตกเดือนสิบเดือนเดียวเหรอ
อ่าเดือนเดียว
แล้วก็หยุดอีกสองสองเดือน
หยุด
แล้วก็หนาว
อ่าแล้วแล้วแล้วเราก็ทำตอนมันตกมันตกตอนไหนเราทำนั้นไม่ได้เหรอ
และก็แรง มันไม่ได้อะเพราะมันพอฝนทิ้งช่วงปุ๊บเนี่ย
ขาดตอน
ขาดตอนข้าวก็ชะงัก ที่
แล้วไม่ที่นี่เราปลูกข้าวได้ปะ
ปลูกข้าวเนี่ย ลองไปถามคนที่ปลูกปลูกข้าวนะ ทำแบบสี่ห้าไร่เนี่ยเวลาเกี่ยวนะได้ประมาณสัก
ครับ
ได้มันได้ไม่ถึงเกียนถ้าได้ถึงเกียนนะ
ปลูกข้าวพันธุ์อะไร
ถ้าข้าวนั้นเจิง
หืม
นั้นเจิง
ข้าวไร่ปะ
ข้าวข้าวไร แล้วก็ซ้อมกินกันเอง
ซ้อมกินเองด้วย
ซ้อมกินเอง
ไม่ไม่มีโรงสีเหรอที่นี่
ไม่ไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่มีซ้อมแบบสมัยก่อน
ซ้อมมือ
ซ้อมมือ
แล้วเครื่องสีมือหมุนปะ
ไม่มี
อืม
มีแต่ที่ใช้โคกแล้วก็ใช้โคกกระเดืองอ่ะใช้ อืม
เอาแล้วเห็นแล้วซื้อข้าวข้างนอกมากินด้วยไหมเหรอ
นี่ก็ซื้อนะเพราะว่าไงเพราะทำข้าวมันไม่ได้ผลไง
นี่เห็นเมื่อกี้มีคนหนึ่งแบกข้าวข้าวไปเนี่ยซื้อข้าวข้างนอกนะข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ก็ซื้อจากร้านค้านี่แหละ
นะแต่แต่เขาก็ซื้อมาจากในเมืองอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ซื้อกันในเมืองอีกที
แสดงว่าทำข้าวกินเองก็ก็ไม่ได้มีกี่ครัวเรือนเองใช่ไหม
ก็ ลุงลองคิดดูอ่ะพอถึง
นี่อายุเท่าไหร่
ผมอะสี่สิบเก้า
ฮะ
สี่สิบเก้า
เรียกผมลุงดิผมสี่ห้า
<laughs> พอ พอมันถึงช่วงที่ข้าวมันพุ่งอ่ะจริงๆเราก็ทำอยู่ประมาณข้าวมันสี่เดือนใช่ไหม พอฝนมาทิ้งช่วงปุ๊บเนี่ยข้าวข้าวกำลังท้องใช่ไหม พุ่งขึ้นมาได้แค่เนี้ยบางทีก็
น้องเลย
นอก
น้องมากี่ปีแล้วไอ้เรื่องนี้
นอกมาประมาณ ตั้งแต่สองพันสี่สิบหกนะ
มีปัญหา
มีปัญหาเลย
เพราะว่าฝนมีปัญหา
ฝนมีปัญหาช่วงนี้
แล้วเราย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้กี่ปีแล้ว
ไอ้ผมนี่เกิดที่นี่
เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่
เอาไหนว่าแต่ก่อนมาจากหมู่บ้านอื่นย้ายมาไหมอ่ะ
ก็มาจาก มันก็อยู่ในเพชรบุรีนะเกิดผมตั้งเดิมเกิดจริงๆต้นน้ำเพชรบุรี
อ๋อแล้วก็มาย้ายอยู่นี่
ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ใครพาย้ายมา
ก็มากับพ่อกับแม่ ลงมา
ไม่ใช่ทางราชการเกณฑ์มาใช่ไหม
ไม่ใช่ เราลงมามาอยู่ที่นี่เอง
เออ
ที่ทางราชการเกณฑ์คือทางหมู่บ้านนั้นนะ
แล้วเอามาอยู่
ก็มาอยู่
มาจากไหนพวกนั้น
นุ่นใจแผ่นดินมั่งบางกอยมั่งที่อยู่กระจัดกระจาย
เอามารวมกัน
มารวมกัน สมัยก่อนนี่มีกี่หลัง อยู่นู่นหลังนี่หลังหรอก เพิ่งมามาเป็นไม่กี่ปีนี่เอง
เอาแล้ว แล้วพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเรื่องน้ำเรื่องข้าวเนี่ยแล้วนอกจากปลูกข้าวปลูกอะไรอีก
ปลูกกล้วยปลูกมะนาวพวกเนี้ย
ปลูกมะนาว
ครับ
มะนาวตอนกิ่งใช่ไหม
มะนาวตอนเก่งไปที่น้ำมาเห็นนะ
เหรอ
แต่ที่มะนาวเนี่ยมันลงทุนหนักเกินไป
ลงทุนสารเคมีเหรอ
สารเคมีก็
เอาแล้วเอาเข้ามาทางไหนสารเคมี
มาจากในเมือง
อืม ยาฆ่าหญ้าพวกยาสารเร่งอะไรเนี่ย
แต่นี่เด่นที่นี่ปงลึกนี่ยังไม่มีไม่มีเท่าไหร่
เอาไหนเขาเขียนไว้ที่หน้าอุทยานมาห้ามนำยาเคมีเข้าผ่านอุทยาน แสดงว่าเขาไม่ได้ตรวจไง
มันก็เขียนไว้งั้นแหละ
อ่ะ เขียนเล่นๆเหรอ
ก็เขาก็เขียนไว้นะเขาก็เขียนกันไว้คนที่อยากจะมาก็มาอะไรเงี้ย
ไอ้พวกยาฆ่าหญ้าพวกยาฆ่าแมลงและนงและเน็ตเอามาหมดเลยวะ
มาหมด
ทำไมไม่ไม่ใช่ไม่ได้เหรอ
แต่ มัน มันใช้ไม่ดีอะเพราะว่าสารเคมีพวกนี้ว่าผมเคยมาทดลองกับมาทำกับมะนาวผมมาก่อนนะ
อืม
พอมันพวกนี้มันพอสารมันหมดอายุจากมะนาวใช่ไหมหนอนก็กินเหมือนปกติ
อืม
พอเราฉีดทีนี้เราฉีดทิ้งขวดนู้นก็แพง มาตอนหลังเนี่ยผมมาเล่นเนี่ยครั้งแรกที่ผมไปดูงานของพระเทพอะเอาละหุงมาผสมอะ ผมฉีดนี่ต้นนี่ใบงาม
เอาแล้วคนอื่นไม่ทำตามเรา
ก็ไม่ทำอะ
อ้าวทำไมไม่ทำตาม
เพราะผมอยู่ที่เนี่ยเขาว่าผมบ้าวิชาการ
นะ
บ้าวิชาการ
แล้วเราได้ผลไหมอ่ะ
มันได้ผลไง ก็ลองคิดดูที่ไร่ผมมาผมปลูกของปลามั่งของล่างมั่งมาผสมมาพวกพริกพานเอ่ยอะไรเอ่ยที่กินได้อะ มันเห็นไหมบ้านผมมีนุ่น นี่ผมตีนุ่นไม่ทันผมต้องมาคุมตรงนี้ นี่ทีนี้ผมก็รอแล้วรอพริกพาน พอพริกพานมันก็ออกแล้วมันออกไม่เหมือนกันเพราะพริกพานมันก็ราคามันดีครับ
พริกพัน
ราคามันดีอยู่แล้ว
พริกกะเหรี่ยงเหรอพริกพัน
เออมันเป็นต้นไง พี่รู้จัก
คล้ายๆพริกไทยเม็ดอะเม็ดดำๆคล้ายๆพริกไทยอะ
มะแคน
อ๋อมาแค่
ภาคเหนือเรียกมะแคนแต่บ้านเราพริกพาน
อืม
ที่นี่ก็มีออกมั่งละ
เอาแล้วของเรามีปัญหาเรื่องน้ำไหม
มีครับ
ในสวนน่ะน้ำฝนไม่มีอีก
มีมี ไม่มี
ตาย
ตาย
อ้าว
แต่พริกพานมันตายหรอ
เอาแล้วแล้วจะแล้วแล้วแล้วมีคลองผ่านสวนเหรอ
มันผ่านนะผมอยู่ติดคลองกันตลอดอ่ะ
แล้วบ้านไหนไม่ติดคลองทำไงมีคนไม่มี
ก็ ก็วันนี้ท่านอายุก็ลองเดินไปดูเถอะ
คนไหนไม่ติดคลองทำไง
มันก็ปล่อยเหมือนกันแหละ ที่ขณะนี้เขาก็จัดให้บาไม้เขาก็จัดให้นะคนละเจ็ดไร่เจ็ดไร่อะ
ไม่พอเจ็ดไร่
มันพอแต่เขามัน
เจ็ดไร่ในรวมที่ปลูกบ้านด้วยใช่ไหม
ที่ปลูกบ้านด้วย
ที่ดินด้วยที่ทำกินด้วย
ครับที่ทำกินด้วยแต่ทีนี้ปัญหาน้ำเขาอะนั่นเขาก็มีเครื่องสูบน้ำนะ
เขาใครมาให้เครื่องสูบน้ำโครงการ
มัน ของโครงการ
ชุมชนพอเพียง
ชุมชนพอเพียงอะ แต่น้ำมันยิงไปไม่ถึงเพราะว่าเรามองเนี่ยต้องมากว่าน้าอยู่ตรงนี้กับตรงที่บ้านผู้ใหญ่อยู่อะ
เอาเลย อ่า
ลองขึ้นไปอยู่ตรงนั้นมันอยู่ท่านี่อะแต่ตาเรามองนะมันก็ เหมือนที่ลาบใช่ไหม
อืม
มันก็ขึ้นความสูงของมันอะขึ้นเป็นเนี่ย
ความสูงเยอะมากเนี่ยความสูงระดับสี่ห้าสิบเมตรเลยนะต้องใช้ปั๊ม
เยอะ
submerse นะครับ แล้วมันมาทำ
ละเมอกับปั๊มปั๊มชักอะ
หาไม่หา ปั๊มชักยังยังอาจจะไม่พอถ้าถ้าดิ่งมากเนี่ยแต่แต่ปั๊มชักจากนู้นขึ้นถึงโรงเรียนได้แต่ขึ้นไปข้างบนนี่ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันสูง
มันต้องเล่น submerse แล้วก็ต้องทำเป็น เป็นระบบประปารวมประปาน้ำอะนะต้องต้องแจกจ่ายไปยังแต่ละไร่แต่ละสวนเลย
ครับ แต่ละไร่แต่ละส่วน
คือคือไปทำแบบ จุดเล็กจุดน้อยไม่พอนึกออกไหม ไม่งั้นแต่ละคนทำกันก็ยุ่งไปหมดเลย
ยุ่ง
ต้องทำเป็นโครงการส่วนกลาง
ครับ
ทำไงดีเนี่ย
โต๊ะดีๆไม่นานหรอก
แค่ยังยังตรงเนี้ย มันก็น่าทำได้แล้วแต่ยังชุมชนที่อยู่แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะ แต่นี่ที่ผมสนใจด้วยสนใจที่ว่าเออถ้าถ้าว่าแผงโซลาร์เซลล์น่ะถ้าเราซื้อได้แล้วมาทำเองนะแบบที่พี่ฤทธิ์เล่าให้ฟังนะ แต่ละบ้านเนี่ยก็มันไม่ไม่เท่าไหร่ แต่อยู่ที่คนสนใจหรือไม่สนใจนั่นแหละ
แล้วตอนแผ่นที่รัฐบาลให้มานี่ใช้ทำอะไรได้บ้าง
อะไรนะ
แผ่นที่รัฐบาลแจกตอนนี้ทำอะไรได้บ้างเปิดทีวี เปิดหลอดไฟ
ก็ ใช้หลอดไฟใช้ทีวีก็ได้ แต่บางบ้านก็เสียไปละ อยู่แผงมันนั่นแหละ เสียมันก็มีละ
เสียอะไรเสียก็ไม่รู้
ไม่รู้
ทำไม่เป็น
แก้ไม่เป็น อยู่งั้นแหละ กับบริษัทก็มาเขาว่าห้ามทำทำห้ามแคะเลย พอเขากลับผมต้องโทรเช็คไปโทรก็ไม่ติดเบอร์โทรเขาวะ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
แล้วเราจะซ่อมเองได้ไหมนะ
ก็เห็นบางคนก็ไม่ให้ช่างข้างล่างซ่อมนะ ไปซ่อมกันเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ไม่ได้สอบถามนะ ดู
เรามาทำอะไรแสงสว่างชาร์จมือถือได้ปะโทรศัพท์
ได้
เรามีคลื่นไหมโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีอ่ะ
เราไปชาร์จทำอะไร
ก็บางไม่มันไปนู่นไปโทรบนเขากันนะ
อ่า
แล้วถ้าไม่ชาร์จคือถ้าไม่ชาร์จหม้อแบตมันเสียไง แบตแบตโทรศัพท์นะ
อ๋อแล้วแล้วดูทีวีดูอะไรกัน
อ๋อ มันในมือถือมือถือนี่ขึ้นบนเขานี่มีคลื่นใช่ไหม
มี
อ๋อขึ้นสูงไหม
โอ้ยลองเนี่ยเดี๋ยวลองยืนดูดิ
เขาลูกไหน
ยืนดูดิที่เอฟอ่ะ
ลูกนี้ป่ะลูกหลังโรงเรียนป่ะไอ้หลังหมู่บ้านนี่ป่ะ
ลองดู แต่ยังไอ้เนี่ยตัดไม้กับพระ เนี่ยสัญญาเหรอ สัญญาณอยู่บนยอดเขานู่นน่ะที่เห็นหน้าผานู่นครับนู่นครับ ที่มีที่มีไม้ไผ่เยอะๆน่ะ นะเวลา ครับ ถึงเราต้องขึ้นไปโทรบนนู่นน่ะ
โอ้แล้วขึ้นไปได้ไง
ก็เดินมันมีทางเดินขึ้นไปอ่ะ
เหรอ
ที่ผมตัดไม้ไผ่ก็ขึ้นไปตัดนั่นแหละห้าวันน่ะลากลงมาถึงอ่ะ
แล้วไม่ต่อเสาอากาศลงมา
นะ
ต่อเสาอากาศลากสายลงมาเนี่ย
ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าจะเอาสายที่ไหนไม่ลาก
แล้วไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ใครเอามาให้เนี่ยโซล่าใครเอามาให้เนี่ย
ไม่ ของไอ้กระทรวงพลังงาน
แล้วเนี่ยใกล้ๆนี่ของอะไรโทรศัพท์เหรอ
นี่ของโทรศัพท์
ของกระทรวง
มันไม่ไม่ไม่นี่ของ ที โอ ที ไม่ใช่
เหรอ เอามานานหรือยังเนี่ยกระทรวงพลังงาน
เอามา นี่เมื่อปีที่แล้วมึงนะ
ใช้ดีไหม
ก็เห็นใช้ดีอยู่ ไม่เป็นไร มาสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เหรอ
เนี่ยที่ติดไว้เนี่ย
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ทราบครับ
แล้วอย่างที่เราติดตามบ้านราคาเท่าไหร่
นั่นผมก็ไม่ได้สอบถามเขา
ได้บ้านละบ้านบ้านหนึ่งทั้งสองแผ่นเลยเหรอ
บ้านละแผ่น
ทำไมบาง
ไม่อยู่บ้านมั้ง เลยไปให้ญาติเขาใช้ ให้ญาติเขาใช้ไปไง ถ้าไม่ใช้ก็มันเสีย
นะ
หม้อแบตมันจะเสีย
อ๋อ
เมื่อวัดซื้อนู่นก็หม้อแบตระเบิดไปลูก เพราะว่าเขาเรียกไงน้ำกรดมาแห้ง น้ำกรดมาแห้งมันก็ระเบิดพวกเนี้ย